คอยสิสอนลูกให้เฮียนหูจักเฮียนสามน้ำสี่
เออ
เฮียดเยข้องเกียง อันน้ำที่หาบ่ยากดอกคนสอนกันเองทั้งใต้พุ่น เอากันจะสั่นฟังเด้อปัตตาเด้อ แม่สิบอกสิสอนตามเหตุตามประเพณีผู้เฒ่าผู้แก่พ่อและแม่ก็ต้องสอนลูกสอนเต้านั่นละกันบ่ฟังความเฒ่าหากินก็บ่ง่ายได้ละเอาตั้งอกตั้งใจฟังแม่สิสอนนะลูกเด้อ
ปัตตาจะลาสิตั้งจิตตั้งใจน้อมรับฟังคำสอนของแม่ทุกถ้อยคำนั่นละค่ะแม่เอาอันใดดีอันใดงามอันใดควรอันใดเหมาะแก่การปฏิบัติต่อสังคมปัตตาสิน้อมรับฟังทุกคำนั่นละค่ะแม่
เออนั่นล่ะมันถูกต้องละลูกละ
จ้า
เท่าเอ้ยฟังเด้อบัดนี้ก็สิสอนเจ้าให้ลูกฟัง
อันสอน
ลูกให้เจ้าฟัง
โอ้ยเนาะ
อีพ่อ
ตั้งอย่างดีใจก็ได้ เอาแม่ฟังขอสิสอนลูก บาดเน อ้าวนอแม่จังว่าในตอนนี้ฉันขอเตือนสติให้ สาวสมัยพวกใจนมซุ้มกะน้องควงห่าวไปรุ่นดอกคุณหลัง ปาตาเอ้ยในตอนนี้เจนโลกอังเกตตั้งมาฟังเบิ่งที่ฉันเตือน ลูกแม่เอ๋ยการเป็นยันเป็นสารกันจังได้รู้จักไว้ การเป็นสาวเป็นเสียงมอนเป็นน้อได้หลายที ลูกแม่เอ๋ยการเอาผัวเอาเมียเป็นแม่หังดอกแม่ใหม่สิเป็นได้ นับบ่ไหว ไผบ่ทันได้หูในการเลี้ยงที่ของเงินซึ่งเหมือนคนตาฟางสิยังตำดอกโคมไม่ บ่ล้านไข่คำอ้าง ให้เจ้าเฮา เบา สูง ปัตตาเอ้ยแต่ลุนยาลุนปวงเป็นกะเบาจังสีเที่ยวนี้ ข้านั้น ลูกแม่เอ๋ยการเป็นสาวานั้นสิ่งหนึ่งให้ควรจำเดินละลา จังสิพางามงอนตอนสนิบาทยามเอ ควยเก่าเลโตปีอ้วน ไถนาดีพอได้อยู่ ควยเก่าเลโตปีอ้วนไถนาดีก็เกิดคางปัตตาเอ้ยดีกว่าควยเก่างาโตโลปลางดอกจ้อยแหงแห้งน้อยดอกจ้อยพร้อม เนี่ยการเป็นหญิงนั้นต้องพร้อม น้ำที่เอกเขียนสามจังสิเป็นหญิงงามโลกเหลือดอกเธอย่องเนี่ยข้าเกินทองขันผู้ใดจากดวง เฮียนสามดอกน้ำสี่สัญญารักของคนรัสตรีจะต้องหูสีน้ำเฮียนน้ำดอกเติมสาม เนี่ยหนูคนงามปัตตาลาฟังเอาสาเด้อแม่สิสั่งลาเอ้ย ลาคำเอ้ยเฮียนที่หนึ่งเป็นว่าไปนั่นได้แก่ดอกเฮียนนอนเนี่ยพวกพวกหมอนสบางใบกันโมแพ้กันผืนพาง ปัตตาเอ้ยรู้จักเก็บเมียน ดอกเก็บเมียนกันกวดไง อย่าได้เฮียนดอกไว้ไข่ ในบ้านกะส่วนเสีย เนี่ยสมมุติเสียแลผ่านเครื่องนุ่งดอกของถือผ้าเท้าไปเฮามัน ตำสงโลจักเมียนเอง ป้าตาเอ้ยเฮียนสองนั้นคือเฮียนควายเจ้าจือเด้อลันลา เฮียนก็เป็นบอนต้ม กันแจงสมดอกอ้อมหู เนี่ยสมมติหนึ่งเขาเอาไว้ตำแมวสินอนสากกะเบื่อดอกตำเพกยาสวตีน้อง ปาตาเอ้ยเฮียนขวานั้นยาโสตีน้อง เฮียนขวานั้นเป็นหนบอนต้มดอกกุ้มแกงดอกคือวางเกียพริกความเก็บใบดอกบอนดี เดียง ปาตาเอ้ย เกียงปักเนื้อขูดออกก่อนแมวสิเลียงเดียง อย่ามาทำอาหารกันหาพี่อย่ามีปล่อยไฟปัดแล้วแพ้ดำขาดเครื่องซุปน้ำแล้วถูซ้ำจังแม่นดี นอกจากนี้ได้ฟังต่อดอกเฮียนสามเด้อลันลาเห็นนั่นเคยเฮียนผมกันเจตเจ สาเก่าเนียงให้คือเท่าในน้ำ โอ้ยขั้นผู้ใดผมงามคนนั้นจังลิงลาม รู้จักสาสวยลางบีเก่าดอกยกมวย อย่าได้ป่าปล่อยไว้คือเป็ดพงผี ลานางเอ๋ยใจดำเดโรกลาว่าพอดูได้จาละในเพียงหน่อย บ่ปล่อยเกินยืน ยาน นอกจากเงินสามประการยังอีกสี่นอแม่น้ำให้จำเขา สายมา โน โอ้ย น้อยน้ำน้ำเนี่ย เออน้ำสี่นอว่านั้นเพิ่นว่าหนึ่งน้ำใส่สองน้ำกินสามน้ำเต้าปอกปูน สี่น้ำใจในจำนวนสี่น้ำต้องตักเติมไม่มันเต็มเปี่ยมเนื้อละลา เตรียมน้ำใบถ่าใส่ เวลาล้างดอกสิ่งของ ยามพ่อแม่น้องหอนเพิ่นจะได้อาบน้ำดอกล้างเหงื่อสีไข่ แขกไปมาดอกหาแวะเหยียบขี้ดินดอกดินเปลี่ยน ปาตาเอ้ยสิได้เทดอกตักลางระวังเด้อสาวนางนกขอดน้อยสิตกแองยามมือเศร้ามือแลง ไล่นกขอดให้ได้ มา สิเลียนแองพนาง ยายดาวตกน้ำมาแนวบังกังให้ที แม่สันเอ้ย เหียนจังหนึ่ง เม็ดเข่าตกแองน้ำแต่เดือนนี้ ผู้อ่อนเดือนสีคอยข่าวจ้าว่าสำดาวเดนอ โอ้ย น้อยน้อมน้อง อ้าวคอยสมภาวลาปัตตานางได้จำเจอลาลา ให้ฟังเอาเด้อคำแม่เบา ให้ใจเจ้าเน ว่าหินตองแล้วลานางลา นางเอ้ย โอ้ย ยโอ้โอ้ โอ้ นาโอ้ย น้ำน้ำ เท่าอันนี้เอ้ย จะว่าเป็นจังใดดอกคอยกระได เป็นไอคอกคอกแคกแคกไอกระดอกกระแดก จังสี่ขอยว่ามันก็สิบ่ไหวอยู่ดอกแล้วเบิ่งกระได เอา อันนี้แม่นเฮียนสามน้ำสี่ เอออาจสิบ่ครบบ่ถ้วนดอก จังจะให้ลูกเต้าฮอทวนเอาขอก็เคยสอนลูกเขาอยู่ดอก จำได้บ่ล่ะปัตตาจาราที่แม่เว้ามานี่พ่อเข้าใจในบ่ทวนความเก่ามาเนี่ย
โอ้ยบ่เลี้ยงปัตตาจาราตั้งแต่เกิดในไงมาจำความมาคำนี้ โดยเฉพาะเงื่อนสามนามสีกุลสติควรมีแล้วก็นำมาปฏิบัติปัตตาจาราจำบ่เราบ่ลืมบ่หลงจักเถื่อดอกคุณ แม่
เออคุณแม่พอนั่งอยู่พุ่นคุณแม่แน่